ยังไม่มียอมจัด โอ้ยยังไม่อาบน้ำตกน้ำ
อันนี้เป็นกระทะกวน
แต่เช้าเนี่ยมันอาบน้ำมาแล้วไง เอามาแล้ววันนี้
เปียกปูนเนาะ
ไม่เอาแล้วมาสาย
เปียกปูนนะพี่นะ
จะมาหนีอาบน้ำแล้ว
อันนี้ลงกระทะแต่กี่โมงคะ
ตี 5ค่ะ
ตี 5โอ้ วันนี้กวนกี่กระทะคะพี่
สองครับ
อันนี้กระทะแรกเหรอคะ
ครับผม
แล้วกระทะที่สองลงประมาณกี่โมงคะ
ก็ยังไม่รู้ฮะขึ้นเสร็จ พักเหนื่อย
อันนี้กวนอีกนานไหมคะพี่
ก็อีกครึ่งชั่วโมงมั้ง
อีกครึ่งชั่วโมงเนาะ
เราจะได้เราจะเข้าลูก
ค่ะ ค่ะ อันนี้ก็คือกะ ขนมเปียกปูนวัดตาล้อม ค่ะ
ใช่เขาดูที่ต่อหาเลยนะ
ต่อสุดทางไว้ตอน480,000
พอเราพลังมาเยอะๆ
ค่ะ